ณัฐการวดี คำพิระแปง อาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชเคมีและเภสัชเวชคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรได้กล่าวข้อมูลนะคะว่าทางคณะวิจัยได้พัฒนาผลิตภัณฑ์โฟมล้างมือขึ้นมาค่ะมีสารสำคัญจากสารสกัดของเปลือกแมคคาเดเมีย ก็นำมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเปลือกแมคคาเดเมียนั่นเองนะคะ ส่วนที่เหลือทิ้งทางการเกษตรปกติแล้วไม่ได้ใช้กันเลยนะแต่ทีนี้พอนำมาวิจัยนำมาพัฒนาก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต ผลิตภัณฑ์โฟมล้างมือสู่ชุมชนต่างๆที่ทำมาจากเปลือกแมคคาเดเมียค่ะ ก็สามารถต่อยอดนำมาผลิตและจำหน่ายได้ตอบสนองนโยบาย BCG โมเดลของรัฐบาลด้วยนะคะ ถือเป็นกลไกที่มีศักยภาพสูงในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศได้อย่างทั่วถึงสามารถที่จะกระจายทั้งโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์โฟมล้างมือจากสารสกัดเปลือกแมคคาเดเมียที่พัฒนาขึ้นสามารถป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสและจุลชีพอื่นๆลดการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส ทั้งมีประสิทธิภาพในการถนอมผิวพรรณจากฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและสารสกัดจากเปลือกแมคคาเดเมียอีกด้วยนะคะ โดยแมคคาเดเมียที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปออสเตรเลียเป็นพืชที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจเนื่องจากมีราคาสูงค่ะแต่ส่วนของเปลือกเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการนำมาต่อยอดเพิ่มมูลค่า มีการศึกษาที่ชี้ให้เห็นว่าเปลือกของแมคคาเดเมียมีองค์ประกอบทางเคมีเป็นสารทุติยภูมิหลายชนิดมีฤทธิ์ทางชีวภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งฤทธิ์ต้านการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ของสารทุติยภูมิค่ะ